สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตย์ จักรกลครับ วันนี้พามาส่งแบบหล่อแผ่นพื้น 12 เมตร 46 รางนะครับ ตอนนี้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอการ training นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวโต๊ะตัวอะไหล่นะครับ ที่มาในวันนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่หัวใจสำคัญในงานดึงลวดนะครับ ก็คือเครื่องดึงลวด PCY นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ ไฟ single phase นะครับสเปคเริ่มต้นนะครับดึงแบบยาวได้สูงสุด 15 เมตรนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็มีถังไฮดรอลิกนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ตัววาล์วปรับตั้งแรงดันนะครับ ตัวกระบอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องดึงลวดนะครับ มอเตอร์ 2 แรง ต่อมานะครับเป็นกิ๊บล็อกนะครับ ตัวนี้กิ๊บล็อก T16 4 มิลนะครับ 90 ชุดด้วยกันนะครับ ตัวปลดกิ๊บล็อกนะครับ ตัวแป๊บตัดลวดนะครับแผ่นพลาสติกใส่กิ๊บล็อกนะครับ ทีนี้เป็นอะไหล่ของตัวโต๊ะนะครับ เป็นตัวกั้นนะครับ ตัวกั้น 30 ตัวนะครับร้อยลวด 7 เส้นนะครับ 7 เส้นต่อตัวนะครับ ต่อรางนะครับ ต่อมาเป็นเหล็กคาดตัวกั้นนะครับ เหล็กยาวๆนี้นะครับ เหล็กคาดตัวกั้น แล้วก็คานปาดนะครับ คานปาดตัวนี้ก็เป็นระบบไฟ single phase 220 โวลต์เหมือนกันนะครับ แบบเสียบปลั๊กธรรมดานะครับ ก็เลือกได้ครับจะเป็น 3 เฟสหรือจะเป็นตัวซิงเกิลนะครับ โอเค ทีนี้มาดูตัวโต๊ะกันนะครับ ตัวโต๊ะตัวนี้นะครับ ความยาว 12 เมตร 40 นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 6 รางนะครับ 40 เซนมีไว้ทำไมนะครับ เป็นระยะไว้ใส่ตัวกั้นนะครับ แผ่นจะได้ไม่หายนะครับ ความยาวจะได้เต็มนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวลักษณะโต๊ะของเราในวันนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ปูน 1.3 คิวนะครับ ข้อดีของ 12 เมตร 40 เนี่ยก็คือเวลาเราทำแผ่นความยาว 3 เมตร 4 เมตรเนี่ยไม่เหลือเศษเลยนะครับทำ3 เมตรได้ 4 แผ่นต่อรางทำ4 เมตรได้ 3 แผ่นต่อรางนะครับ โดยใช้ตัวกั้นเนี่ยนะครับในการเลื่อนอิสระได้เลยนะครับ ในแต่ละรางนะครับ จะใส่ลวด PCY ได้สูงสุดนะครับ 7 เส้นต่อรางนะครับ ตัวรางเนี่ยก็คือลักษณะมาตรฐานนะครับ กว้าง 35 นะครับ หนา 5 เซนนะครับ เป็นขนาดมาตรฐานของแผ่นพื้นอยู่แล้วนะครับ โอเค เวลาเรามาติดตั้งนะครับ เราก็ทำการปรับระดับน้ำไว้ให้นะครับ โดยมีขาตั้งปรับระดับนะครับ ยึดระดับน้ำให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีตัวกาดนะครับ เวลาใช้คานปาดแผ่นพื้นเนี่ยนะครับ ปูนจะได้ไม่หกออกมาข้างนอกนะครับ นี่ครับ ตลอดแนวเลยนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ เวลาเรามาส่งลูกค้าเนี่ย เรา แบ่งมาเป็น 6 เมตร แล้วก็6 เมตร 40 นะครับ มาต่อกันที่หน้า โรงงานลูกค้าอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อต่อนะครับ จะมีดามอะไรไว้ครบเลยนะครับ อันนี้ก็มาต่อราง นะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราประกอบต่อที่โรงงานแล้วนะครับ เวลามาส่งเนี่ยเราก็รื้อมาอีกทีแล้วค่อยมาต่อใหม่ ประมาณนี้นะฮะ วันนี้ลูกค้าจะทำความยาวที่3 เมตรนะครับ ผมวัดระยะให้ลูกค้าแล้วนะฮะตัวนี้เลื่อนได้อิสระนะครับ เราอยากทำสั้นทำยาวแล้วแต่เลยนะครับ มาดูลักษณะ ร่องแผ่นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ6 รางด้วยกัน โอเค ตอนนี้ก็รอเทรนนิ่งนะครับ เดี๋ยวก็ให้ลูกค้าเตรียมตัดลวดนะครับ โอเค เดี๋ยวตามไปดู step ทีละขั้นตอนเลยครับ มาเริ่มขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้ก็คือการตัดลวด PCY นะครับ วันนี้ลูกค้าทำลวดที่ 4 เส้นต่อรางนะครับ มี 6 รางก็ใช้ 24 เส้นนะครับ แบบยาว 12 เมตร 40 นะครับ ตัดลวดเผื่อ 40 เซนเป็น 12 เมตร 80 นะครับ วันนี้ลูกค้ายังไม่มีตะกร้อครอบนะครับ ก็ใช้คนในการ คลายลวดไปก่อนนะครับ อันนี้เราก็วัดทาบกันที่ตัวแบบนะครับ เมื่อได้ระยะแล้วเราก็ทำการตัดนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ก็มาทาน้ำมันที่ตัวแบบนะครับ แบบอันนี้เป็นแบบใหม่ก็มีความสะอาดมาอยู่แล้วนะครับ เราก็มาลงน้ำมันนะครับ วันนี้น้ำมันที่ทาก็เป็นพวกน้ำมันขี้โล้น้ำมันดีเซลไฮดรอลิกนะครับ ที่เรามาใช้ เหลือๆมาใช้ได้นะครับ เพราะงานแผ่นพื้นนี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความใสความสะอาดความขาวอะไรมากนะครับ เน้นใช้งานอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ใช้น้ำมันเก่าๆได้นะครับ การจะทาจะพ่นนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเลยนะครับ ว่าเครื่องมือหน้างานเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ใช้ลูกกลิ้งในการทานะครับ ก็ เอาที่สะดวกนะครับ โอเคนี่นะครับน้ำมัน นะครับ โอเค โอเค นี้นะครับ เวลาเราใส่ลวดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะลากตัวกั้นไปนะครับ ลากตัวกั้นไปให้ได้ตามแนวของเรา ยกขึ้นมาเลยพี่ ยกขึ้นมา โอเค นะ แล้วก็ลากไป ลากไปนะฮะ ความแตกต่างคือเมื่อดึงด้วยแรง 1.5 ตันแล้วเหล็กกับเหล็กมันขบกัน เวลาเราตัดลวดตรงนี้นะ ไอ้นี่มันจะออกมาทั้งชิ้นมันจะแน่นมากเราต้องเอาค้อนมาตีสวนออก แต่ถ้าไอ้นี่นะมีพลาสติกอยู่มันเหมือนฟิล์มเคลือบ นะครับเวลาเราตัดปุ๊บไอ้นี่หล่นลงพื้นกระจาย นะครับ ทำได้ทั้งสองกรณีแล้วแต่สะดวกแบบไหนนะฮะ ทำได้ทั้งคู่ไม่ถูกไม่ผิดนะครับเพราะงั้นถ้าการทำงานให้รวดเร็วแบ่งเป็น step คนแรกใส่ปลอกไล่ใส่ไปเลย นะฮะคนสองมาใส่ถุงพลาสติกคนสามมาใส่กิ๊บ นะฮะ ให้ทำทีละด้านนะอย่าทำสองด้านพร้อมกันเพราะว่าเดี๋ยวไอ้คนนี้ตอกด้วยเดี๋ยวมันจะไปเข้าตาฝั่งนู้น นะฮะ ทำทีละด้านนะครับเพราะงั้นใส่ด้านนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปใส่ด้านนู้น ระวังด้วยนะลวดเนี่ยมันคมเนี่ยผมเลื่อนออกแล้ว นะฮะ ใส่ถุงมือหน่อยก็ดีนะครับ เอาลองเลยครับลองเลย นี่นะครับก็ใส่มาเกือบเสร็จแล้วครับด้านคานรับแรงนะฮะเดี๋ยวด้านดึงลวดอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปใส่กันอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ เน้นย้ำนะครับก็คือ1ใส่ปลอกก่อนใส่ถุงพลาสติกใส่กิ๊บนะครับกิ๊บต้องเสมอกันนะครับต้องเสมอกัน ปลายลวดต้องโผล่อันนี้คือถือว่าเป็น perfect นะฮะ ถ้ากิ๊บไม่เสมอปลายลวดไม่โผล่เนี่ยไปดึงแล้วอาจจะหลุดได้นะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนและว่าเวลาเราดึงเนี่ยเราจะไม่ขวางแนวลวดที่ดึงแล้วยกตัวอย่างอย่างนี้ เราก็จะดึงถอยหลังอย่างนี้ เพราะถ้าเกิดลวดมันหลุดขึ้นมามันก็พุ่งไปเลยไม่โดนเรา แต่ถ้าดึงที่ผิดคือดึงอย่างนี้ ถ้าลวดมันหลุดมามันโดนเรา
ဘေးပြန်ဒီဘက်ကနေနေရမှာ
နောက်ဆုတ်လာပါကွာစိတ်မတော်တော့နဲ့
ถนัดซ้ายถนัดขวาแล้วแต่ให้อยู่หลังแนวดึงนะครับ
ဟိုဘယ်နေပဲတက်တက်ဘယ်နေကွာဘယ်နေပြီး
เนี่ยสวย กันมันหลุดออกมา
ทีนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตการดึงให้ดู ก่อนอื่นเราก็เช็คก่อนว่าอยู่ที่ 1,500 psi หรือไม่ เช็คตัวเปล่าก็คือการกดให้สุดดูอันนี้อยู่ที่ 1,500 psi แล้ว ก็ดึงได้ ทีนี้เราต้องให้กระสวยผมเรียกกระสวยนะให้มาอยู่ด้านปลาย แล้วก็กดให้มันมาแล้วผมสไลด์ไว้ให้ดูว่าโอเคมาถึงแล้วนะ แล้วเราก็จะดึงนะครับ ทีนี้ เราก็ต้องแหย่กระบอกให้มันขนานนะฮะ ชนสองจังหวะ จังหวะแรกคือชนจริงแล้วก็ได้อีกกึกหนึ่ง เห็นไหม
ครับ
แล้วค่อยดึงแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไปกดดึงมันจะกระแทกให้ตัวกิฟหรือปอกบิ่นแตกได้นะครับเพราะงั้นกดอย่างนี้แล้วก็
对了စောင်းထိထည့်ရမယ်နော်စောင်းထိထည့်ရမယ်
ทีนี้ผมจะดึงแล้วให้อยู่ด้านข้างอย่าอยู่หลังแนวลวด
မပေး ကောင်းနဲ့
อย่าให้ อยู่หลังแนวลวดไงให้อยู่ด้านข้าง เวลาดึงให้กดแช่เลยนะฮะอย่ากดแช่ไว้หนึ่ง
เชยมาสิไม่ใช่
แล้วดูลวดยืดนะ กดแช่ไว้ 1-2 วิ ให้มั่นใจว่าถึงขึ้นถึง 1,500 นะฮะ ตอนนี้มาขั้นตอนการผูกหูยกแผ่นพื้นนะครับ ใน1แผ่นนะครับเราจะใช้ด้วยกัน2หูนะครับวิธีการวัดว่าตำแหน่งหูยกเนี่ยจะไว้ตรงไหนนะครับคือแผ่นยาวเท่าไหร่นะครับให้หาร4นะครับ อย่างแผ่นอันนี้ยาว3เมตรนะครับหาร4มาเหลือ75เซนนะครับเราจะวัดจาก หัวแผ่นมาตรงนี้นะครับ75เซนนะครับแล้วก็ทำการ ผูก หูยกได้เลยนะฮะ ใน1แผ่นนี้ก็จะใช้2หูนะฮะหัวท้ายอย่างนี้นะฮะตอนนี้หัวที่1ตรงนู้นหัวที่2นะครับ แล้วก็เรียงไปกันเลยอย่างนี้นะครับ6รางเรียงไปด้วยกันนะครับตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ขั้นตอนการเทคอนกรีตแล้วนะครับเราเทไปได้3ช่องแล้วนะครับ แล้วก็ปาดไปด้วยนะครับ1ช่องนะครับที่ปาดเสร็จไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ตอนเทแนะนำนะครับเทให้ครบทุกช่องก่อนอย่างนี้เมื่อกี้เรามาปาดก่อนเนี่ย ตัวกั้นมันเลื่อนสไลด์นะฮะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันว่างอยู่มันไม่มีปูนยันไว้นะครับ เพราะงั้นเราเทให้ครบก่อนทุกช่องนะครับแล้วค่อยปาดจะดีกว่านะครับ นี่ก็เทช่องสุดท้ายนะครับวันนี้ทำแผ่นที่ความยาว3เมตรนะครับ1รางจะได้4ท่อนนะครับ ตัวสลัมอะไรก็โอเคอยู่นะครับ เหลวกำลังดีนะครับแต่งผิวไม่ยาก ก็การเทตัวคอนกรีตพวกนี้นะครับ เรา ไม่อยากให้มันพูนมากนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าพูนมากคานปาดมันจะปาดไม่ไปนะครับ มันจะหนักเกิน เทเพราะเราต้อง ให้เห็นสันเหล็กนะฮะ ให้เห็นสันเหล็กตรงนี้นะครับ เพราะงั้นเทให้มันพอดีพอดี ส่วนช่องตรงนี้นะครับ เอาไม้ค้ำไว้นะครับ ถ้าไม่มีไม้ค้ำไว้เนี่ยนะครับ ตัวกั้นมันจะวิ่งนะครับ เมื่อโดนปูนมันยัน มันทำให้ความแผ่นเพี้ยนนะครับ ความยาวแผ่นเพี้ยน ตอนนี้นะครับมาขั้นตอนการ ใช้คานปาดนะครับ เราก็ปาดให้ผิวมัน เรียบนะครับ เห็นสันเหล็กอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับปูนเราก็สลัมอะไรกำลังโอเคนะครับ อันนี้น่าจะติดตัว หูยกนะฮะ โอเค ตอนนี้นะครับงานเทงานเทรนนิ่งของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันนิดนึงนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าทำความยาวแผ่นที่ 3 เมตรนะครับ แบบเรายาว 12 เมตร 40 เพราะงั้นจะทำได้ 4 แผ่นต่อรางนะครับ มี 6 รางก็ 24 แผ่นนะฮะ แล้วลูกค้าเลือกนะครับ ใช้ลวดนะครับ 4 เส้นนะครับ 4 เส้นต่อรางนะครับ พอนี้ลูกค้าจะไปทำตัวงานรองพื้นท่อนะครับ พื้นท่อระบายน้ำนะครับ ก็ใช้ลวด4เส้นต่อราง ต่อมานะครับ ก็มาใส่ หูยกนะฮะหูยกเนี่ยจะเข้าจากหัวแผ่นอยู่ที่75 เซนนะครับ ใส่ทั้ง2ด้านนะครับ ด้านนี้ 75 ด้านนู้น 75 นะฮะ โอเค ทีนี้เวลาเราเทนะครับ เราต้องใช้ปูนนะครับ วันนี้ใช้ปูน 1.3 คิวนะครับ เราต้องมาแต่ง ตัวปูนนะครับ ให้เสมอสันเหล็กนะฮะ เพื่อหนึ่งให้แผ่นมันแยกกันเป็นชิ้นใครชิ้นมัน นะครับ แยกเป็นชิ้นใครชิ้นมันแล้ว นะครับ โอเค แล้วเราก็มาดูนะฮะ มาดูว่า น้ำปูนเนี่ยท่วมลวดไหม ถ้าท่วมลวดเนี่ยเรา จะตัดลวดไม่ได้นะครับ เพราะงั้นถ้าน้ำปูนท่วมลวดเนี่ยเราต้องมาแคะออกนะครับพี่เขาก็ กำลังแคะออกนะครับ แคะออกไป นะครับ ความจริงเรามีตัวครอบอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราทำสลัมเหลวมากเนี่ยน้ำปูนมันจะเข้าไปได้นะฮะ ทีนี้หลังจากเทเสร็จก็ บ่มไว้ 16-20 ชั่วโมงนะครับถึงทำการตัดลวดนะครับ ตัดลวดใช้กรรไกรนะครับใช้แก๊สเชื่อมไฟฟ้าตัดนะครับตัดตรงกลางก่อนมีตัด5ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 ตัดตรงกลางก่อนลดทอนแรงดีดนะครับเวลาตัดให้ยืนบนโต๊ะเลยนะฮะ ยืนบนโต๊ะเลย ลวดจะได้ไม่ พุ่งใส่นะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นระยะที่ว่าเราทำ แบบยาว 12 เมตร 40 ตรงนี้เป็นระยะเหลือนะฮะ 20 เซน เพราะตัวกั้นเราหนา 5 เซนนะฮะ ใช้ 4 ตัว ก็ใช้ไม้ค้ำไว้นะครับ การตัวกั้นมันวิ่ง ตอนตัดก็ตัดเสร็จแล้วเราก็สามารถยกชิ้นงานออกจากแบบได้เลย ก็โดยประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็ฝากกันด้วยครับสำหรับโรงกลึงมานิตย์ จักรกลนะครับท่านใดที่สนใจแบบหล่อคอนกรีตแรงก็ฝากติดตามได้ใน Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ